ปีคริสตศักราช 1986 ได้มีการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของวงการแพทยศาสตร์กายวิภาคของสารดีพีเดอร์มอลที่มีคุณสมบัติเด่นในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวโดยนักวิทยาศาสตร์ Dr. Stanley Cohen และได้รับรางวัลคุณภาพงานวิจัย Nobel Prize จากผลงานที่ถือว่าเป็นที่ยอมรับของวงการแพทย์ทั่วโลกของการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่และปีคริสตศักราช 1989 ได้รับอนุญาตพัฒนาสู่วงการเครื่องสำอางโดยมีองค์ประกอบสารสกัดในเชิงกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่โดยมีสารประกอบสำคัญ EGF Epidermal Growth Factor ทำหน้าที่ป้องกันชะลอการเสื่อมสลายของเซลล์ผิว IGF-1 Insulin Like GF สารประกอบหลักรูปแบบฮอร์โมนมีหน้าที่ที่มีผลต่อระดับของคอลลาเจนและอิลาสตินในเซลล์ผิว KGF Keratinocyte Growth Factor สารประกอบการกระตุ้นของเซลล์ส่วนประกอบของผิวหนังกำพร้า SCF Stem Cell Factor สารประกอบหลักจากกลุ่มสเต็มเซลล์มีหน้าที่ช่วยคงสภาพของเซลล์ผิวใหม่ TGF สารประกอบของการเร่งการเคลื่อนตัวของเซลล์ผิวที่มีบทบาทในการสมานผิวให้เร็วขึ้น TRX สารต้านอนุมูลอิสระในชั้นเซลล์ผิว VEGF ส่วนควบคุมการทำงานของเส้นเลือดฝอยหรือผนังหลอดเลือดบริเวณผิว แต่ละสารประกอบหลักล้วนอยู่ในกลุ่มกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่การทดลองของสาร EGF ในการรักษาบาดแผลที่ผิวในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่มีความเข้มข้นของสาร EGF 15 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรจะเห็นได้ชัดเจนว่าบริเวณผิวชั้นนอกมีความหนาแน่นและมีชั้นผิวใหม่เกิดขึ้น ทีมงานวิจัยได้ทำการทดลองทำงานสอดคล้องกับระดับของอินซูลินในการเจริญแบ่งเซลล์ของเคราติโนไซต์ที่มีผลต่อระดับคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นเซลล์ผิวในการทดลองผิวที่มีบาดแผลอายุ 7 วันไม่ได้รับสาร IGF-1 และในการทดลองผิวที่มีบาดแผลอายุ 7 วันหลังได้รับสาร IGF-1 ในปริมาณ 1.5 มิลลิกรัมรวมกับสาร EGF ที่มีปริมาณ 0.5 มิลลิกรัมจะพบได้ว่าเกิดการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นจำนวนมากภายในระยะเวลาอันรวดเร็วซึ่งกราฟในงานวิจัยจะเห็นได้ชัดถึงการเจริญเติบโต ของเส้นเลือดเส้นประสาทซึ่งมีส่วนในหน้าที่สำคัญในการรักษารอยแผลเป็นบนผิวโดยมีหน้าที่หลักเข้าไปควบคุมและยับยั้งการทำงานของเอนไซม์คอลลาเจนที่ทำหน้าที่ย่อยสลายคอลลาเจนในเซลล์ซึ่งหลักในการวิจัยได้ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับสาร TRX สารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ที่ช่วยในการยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุการเกิดการสลายของเซลล์ผิวการทดสอบใช้สาร KGF ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตและเพิ่มความหนาแน่นของเซลล์ผิววิเคราะห์ผลวันที่ 7 และวันที่ 14 ของการทดสอบจะเห็นได้ชัดเจนว่าการพัฒนาของเซลล์ผิวนั้นได้เกิดผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนและปรับสภาพการเต่งตึงของสภาพผิวภายนอกสารกระตุ้นการเจริญเติบโต SCF ควบคุมการสร้างผนังเนื้อเยื่อของเซลล์ต่างๆควบคุมสมดุลของปริมาณน้ำและความชุ่มชื้นในเซลล์ผิว การทดสอบสาร SCF ที่ระดับคิกโพกรัมต่อมิลลิลิตรต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวหนังคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบกับตัวอย่างเซลล์ควบคุมไม่มีการเติมสาร SCF หลังจากเลี้ยงเซลล์ที่มีอายุ 2 วันจะเห็นได้ชัดในการรักษาสมดุลของปริมาณน้ำ TGF เป็นสาระสำคัญที่ทำหน้าที่ในการผลักเซลล์ผิวเก่าและกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทนและยังช่วยในการรักษาบาดแผลไม่ให้เป็นแผลและริ้วรอยหลงเหลือ งานวิจัย TGF มีส่วนช่วยสำคัญต่อการกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจนระหว่างกระบวนการสมานแผลได้มากที่สุด VEGF ปัจจัยสำคัญของการควบคุมดูแลการก่อตัวของเส้นเลือดฝอยใหม่จะเห็นได้ชัดเจน การเพิ่มขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมในการทดสอบเมื่อใช้สาร VEGF TG เปรียบเทียบกับตัวอย่างทดลองควบคุมที่ไม่ใช้สาร VEGF TG ที่ในระยะเวลาทดสอบ 12 สัปดาห์จะเห็นได้ชัดเจนว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของขนาดเส้นผมขยายเติบโตขึ้น และด้วยสุดยอดของสารสกัดทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเป็นการคงคุณค่าของสารสกัดจุลินทรีย์ที่มีชีวิตและเพื่อควบคุมอุณหภูมิของสารสกัดในการคิดค้นวิจัยเพื่อรักษาประสิทธิภาพสูงสุดของสารสกัดได้นำสารประกอบสารสกัดจากหนังปลาทะเลน้ำลึกที่มีความยืดหยุ่นคล้ายผิวมนุษย์มากที่สุดนำมาเพื่อบรรจุเพื่อคงคุณภาพลิขสิทธิ์งานวิจัยโดยเฉพาะนี้ผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมเกรดเพื่อรักษาคุณภาพของสาร Growth Factor จึงควรต้องอยู่ในรูปแบบบรรจุในสารประกอบที่สกัดจากหนังปลาทะเลเท่านั้นและเพื่อตอกย้ำงานวิจัยการคงคุณค่ารักษาสารสกัดมาตรฐานการผลิตถือเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อคงคุณค่าของสารสกัดและประสิทธิภาพให้สูงสุดรับรองจากสถาบันระดับสากล ISO 9001 การบริหารการจัดการประสิทธิภาพในสายงานการผลิตภายในองค์กร TAF สถาบันรับรองระดับชาติแห่งเดียวในประเทศไต้หวัน โดยได้รับการยอมรับจากรัฐบาลไต้หวันสำหรับการประเมินมาตรฐานระดับสากล GMP มาตรฐานระดับสากล โรงงานอุตสาหกรรม IAF องค์การระหว่างประเทศว่าด้วยการรับรองระบบงาน พร้อมด้วยการคงคุณค่าสารสกัดในรูปแบบไบโอเทคโนโลยีระดับสากล พร้อมรางวัลการันตีจาก European Cosmetic Innovation Prize 2008 ในสาขา Best Active Ingredient ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่เป็นนวัตกรรมระดับโลกในงาน In Cosmetic 2008 และผ่านการทดสอบ Dermatological จากสถาบัน Mega Skin Care สถาบันห้องแลบงานวิจัยระดับสากล โดยลิขสิทธิ์งานวิจัยระดับพรีเมียมนวัตกรรม วันนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นคำตอบปฏิวัติวงการผลิตภัณฑ์คอสเมติกเวชสำอาง พร้อมมุ่งสู่ตลาดอาเซียนและตลาดโลก โดยลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่ dnetwork Worldwide